บทที่ ยี่สิบ เทคนิคคงความอ่อนเยาว์ให้จิตวิญญาณตลอดกาล จิตใต้สำนึกของคุณไม่เคยแก่ มันอยู่เหนือกาลเวลา ไม่มีอายุ ไม่มีวันหมดอายุ จิตใต้สำนึกของคุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ไม่เคยมีจุดเริ่มต้น ดังนั้นเลยไม่สามารถมีจุดจบได้ คำว่าเหนื่อยล้าและชราไม่สามารถนำมาใช้ได้กับจิตวิญญาณหรือพลังงาน ความอดทน ความเมตตา ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความตั้งใจดี ความสงบ ความกลมเกลียว และความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ล้วนเป็นคุณลักษณะและคุณสมบัติที่ไม่มีวันแก่ หรือหมดอายุ ถ้าคุณสะสมคุณสมบัติเหล่านี้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณของคุณจะอ่อนเยาว์ตลอดกาล ผมจำได้ว่าเคยอ่านบทความในนิตยสารเมื่อหลายปีก่อน บทความนี้กล่าวถึงคุณหมอกลุ่มหนึ่งออกมารายงานผลของการวิจัยว่า จำนวนปีเพียงอย่างเดียวไม่ได้เป็นต้นเหตุของความเสื่อมของร่างกาย พวกเขาบอกว่าความกลัวเวลาต่างหากไม่ใช่เวลาที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความเสื่อมในร่างกายและจิตใจ และพวกเขายังบอกอีกว่า ยิ่งกลัวมาก ยิ่งยึดติดกับความกลัวนั้นมาก ยิ่งแก่เร็ว และแก่ก่อนวัยอันควร ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผม ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสืออัตชีวประวัติของคนที่มีชื่อเสียงหลายคน ที่ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้จะเลยวัยเกษียณ หรืออายุเลยค่าเฉลี่ยของอายุขัยมนุษย์แล้ว บางคนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตอนที่อายุเยอะมากแล้ว นอกจากนั้นผมยังได้มีโอกาสพบ และได้รู้จักกับคนจำนวนมาก ที่เป็นหลักฐานว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขที่ไม่มีพิษมีภัย กับพลังสร้างสรรค์แต่อย่างใด เขาผู้แก่ตัวลงในความคิดของตัวเอง หลายปีก่อนผมโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเก่าที่ลอนดอน เขาอายุ แปดสิบ ปี กำลังป่วยหนัก และเห็นได้ชัดว่าเตรียมยอมแพ้ต่อสังขารที่ร่วงโรย ตลอดเวลาที่เขาคุยกับผม เหมือนผมกำลังคุยกับเปลือกหุ้มวิญญาณอยู่ ผมสัมผัสไม่ได้เลย ถึงชีวิตชีวาของเขา เขาพูดเหมือนกับตัวเองไร้ค่า และไม่มีใครต้องการ เขาพูดอยู่เรื่อยๆว่า คนเราเกิดมา เติบโต แก่เฒ่า ไร้ประโยชน์ และตาย ทัศนคติเช่นนี้คือสาเหตุหลักของอาการเจ็บป่วยของเขา เขาตั้งหน้าตั้งตารอวันสุดท้ายของชีวิต เขาแก่ตัวลงในความคิดของเขา และจิตใต้สำนึกของเขา ก็ทำให้สิ่งที่เขาต้องการกลายเป็นความจริง อายุคือรุ่งอรุณแห่งปัญญา คนหลายคนกลัวที่จะต้องแก่ เพราะเขานิยามความแก่ไปแล้วว่า เป็นความตายหรือการสิ้นสุด แต่ชีวิตไม่มีวันสิ้นสุด และอายุก็ไม่ได้บอกว่า คุณอยู่บนโลกนี้ได้นานแค่ไหน ทุกการเพิ่มขึ้นของตัวเลขคือ รุ่งอรุณแห่งปัญญา เราพูดถึงปัญญากันมาทั้งเล่ม คุณอาจเกิดคำถามว่า ปัญญาคืออะไร คือความฉลาดไหม คือความรู้ไหม ปัญญาก็คือ ระดับการรับรู้ของพลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ในจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งรวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้พลังอันยิ่งใหญ่นี้ เพื่อชีวิตที่มีความสุข และได้รับการเติมเต็มในทุกๆด้าน เอาความคิดที่ว่า อายุ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบห้า คือการนับวันรอคอยจุดจบออกไปจากหัวได้เลย มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวิถีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และมีประสิทธิผลมากกว่าที่ผ่านมาก็ได้ เชื่อความจริงข้อนี้ คาดหวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้น และจิตใต้สำนึกจะทำให้ทุกอย่างเป็นความจริง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แพรก็รู้สึกว่าแพรดีใจนะที่บทความในนี้ที่แพรอ่านมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้เยอะมาก แล้วก็ยังเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณป้า คุณแม่ คุณพ่อ คุณตา คุณยาย ทุกๆท่านนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นใครได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ แพรก็อยากจะให้ทุกคนแบบมันเป็นปัญหาเนาะของประเทศเลยที่หลายๆคนที่เกษียณอายุราชการอย่างเงี้ยค่ะ คือบุคคลที่มีอายุประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความรู้สึกของการ เขาเรียกว่าอะไร ความเหงา อย่างเงี้ย <laughs> บางที บางทีพอได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เราก็รู้ว่า เฮ้ย หลังจากเกษียณอายุราชการหรือว่าเกษียณอายุตรงเนี้ยไปแล้วเมื่ออายุเยอะ เยอะขึ้นมากแล้วอย่างเงี้ย มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะคิดได้ว่ามันเป็นจุดของการเริ่มต้นการเรียนรู้จิตด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวแพรเองเนี่ย แพรก็เริ่มมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือว่าพลังของจิตใต้สำนึกเนี่ย ก็ตอนที่อายุ สามสิบ ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็สาม สามสิบเอ็ด ปีละ สามสิบเอ็ด ขวบแล้ว แต่ว่าตรงนี้ก็จะนำไปใช้นะคะ ทุกคนเหมือนกัน ก็จะไปโปรแกรมตัวเองเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าร่างกายของเราจะไม่มีวันเหี่ยวย่น ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่สภาวะข้างในของเราเนี่ย เราจะคิดกับตัวเองแบบไหน ใน ในวันที่เราแบบมีความน้อยใจหรือว่า เอ่อ คิดว่าตัวเองแก่ไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์แล้วอย่างเงี้ย สภาวะที่มันจะเกิดขึ้นน่ะก็มีอะไรบ้างล่ะคะ ก็หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ร่างกายที่ทรุดโทรมลง เพราะว่าพลังของจิตใต้สำนึกของเราก็จะทำทุกอย่างตามที่เราเชื่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่มีอายุ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ ไม่ต้องน้อยใจค่ะ เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะได้เรียนรู้ หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จหลายๆด้านเลยก็ได้